สวัสดีครับท่านผู้ชมสำบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวโบ้อยู่ที่บ้านโคกจิกน้อย ตำบลกู่สวนแตง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ท่านผู้ชม หมู่ที่ 7 นะครับ วันนี้บ่าวโบ้จะมาพาท่านผู้ชมมารีวิวดูถนนเข้าหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีหลายท่านที่อยากจะให้บ่าวโบ้รีวิวถนนที่เป็นถนนไม่ค่อยดีนะครับ บ่าวโบ้ก็จะพาท่านผู้ชมขับไปนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ บ่าวโบ้ก็จะเริ่มเดินทางเข้าไปเลยนะครับ หมู่บ้านโคกจิกน้อย หมู่ที่ 7 ท่านผู้ชม อ่ะ ให้ดูก่อนนี่ถนน นี่เลยนะครับ คือถนนนะครับก็ยังเป็นถนนที่ไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมนะจากสายตาที่บ่าวโบ้เห็นนะครับ นี่เลยครับ จากแนวถนนที่เป็นเส้นทางหลักเข้าไปในหมู่บ้านนะท่านผู้ชมนะครับ นี่เลย อ่ะเดี๋ยวบ่าวโบ้จะขับรถไปดูข้างหน้านะครับ อันนี้เป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้านนะท่านผู้ชมนะ ถือว่ายังเป็นถนนที่บ่ค่อยดีเท่าไหร่นะท่านผู้ชม อ้าวบ่าวโบ้ก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ นี่เลยน่าจะเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นะครับ โอ้ไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยดีถนนเส้นนี้ ก็มีเพื่อนๆ FC นะครับท่านที่คอมเมนต์เข้ามาหาบ่าวโบ้ว่าอยากให้บ่าวโบ้รีวิวถนน เส้นไหนที่เป็นดินหรือว่าเส้นไหนที่ยังไม่ค่อยได้ทำถนนนะครับ ให้รีวิวให้รับชมหน่อยนะครับ เผื่อมีท่านใดที่อยากจะมาเผื่อท่านใดที่อยากจะมาแล้ว จะได้วางแผนนะครับเพราะว่าเส้นทางมันไม่ค่อยดี เราต้องเผื่อเวลาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นะครับ อันนี้จะเข้าถึงหมู่บ้านแล้วนะจ๊ะ พ่อใหญ่บ้านนี่บ้านอีหยังพ่อใหญ่
ฮะ
บ้านนี่บ้านอีหยังครับ
ใช่
บ้านนี่บ้านอีหยัง
บ้านโคกจิกน้อย
บ้านโคกจิกน้อย
เออ
ถนนบ่ค่อยดีปานใดเนาะ
มีอยู่เส้นเดียวอ่ะเขาทันเฮ็ดหมู่นั้นเขาเฮ็ดเบิดแล้ว
อ๋อมีอยู่เส้นเดียวเขาบ่ทันเฮ็ด
เออ
อ๋อ
นั่นไปบ้านหนองเฮียก็เฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ดนาฝายก็เฮ็ดไปพุ่นก็เฮ็ดเหลือเส้นเดียวเนี่ย
ทางงบประมาณเนาะพ่อใหญ่
ฮะ
ทางงบประมาณติ
บ้านเขาอยู่นี่วันนี้เขาไปซื้อยา
อ๋อเดี๋ยวผมขอถามหน่อยนะพ่อใหญ่เขาเจ้าเฮ็ดอันนี้บ่
ฮะ
เขาเจ้าทางงบประมาณบ่ได้ยังไง
จักได้ยินพวกนั้นเขาถามนายกว่า
เอาถือนะ
ปลายปีนี้แหละเขาว่า
เอาถือนะพ่อใหญ่
มีงบแล้วฮะ
ถือให้นะ อ่ะผมจะถามเขาทางงบประมาณเนาะพ่อใหญ่
เขาได้ยินพวกไอ้
เอาถือไว้
เขามาเฮ็ดอันนี้เขาว่าเขาถางบประมาณนั่น ภายในปีนี้ล่ะว่าซั่น
อ๋อคือสิได้เนาะ
คือสิได้เขาแผนเขาไว้แล้วว่าซั่น
โอเคโอเคผม
บ้านนี้ล่ะเขาถามนะเขาว่ามันสิให้
ผมของมาเห็นแล้วมันเอ๊ะมันคือบ่ค่อยดี
เออเขาว่า ปีนี้ล่ะจักสิปลายปีหรือต้นปีว่าซั่น
คือผมขออนุญาตเอารูปนี้ไปลงไว้ลงใหญ่เด้อเพื่อได้เป็นแนวทางเนาะ
ไม่ ไม่
ผมไม่ยังหรอกเนาะ
เอารูปเนี่ย
ครับผม
โอ้แล้วแต่แล้วแต่ว่า
ได้เนาะ
ได้แต่ว่าเด้อ
โอเคครับโอเคครับ
เพราะว่าหน้าใหญ่ก็นี่ล่ะเนี่ยมองหน้าขาวๆบ้านเขาเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นไปอบต.พุ่นล่ะ
โอเคโอเคขอบคุณพ่อใหญ่
บ้านนี้เขาถามนายก
ครับผม
ก็ว่าเขาว่าแล้วปีนี้ล่ะแต่ว่าจักสิปลายปีหรือต้นปี
อ๋อบ้านยังก่อนนะ บ้านโคกจิกน้อย
บ้านโคกจิกน้อย เลี้ยว ขวาไปหันหน้าฝ่ายเลี้ยวซ้ายไปหนองเฮียแล้วก็อ้อมมาอบต.คือเก่า
อ๋อ ครับครับพ่อใหญ่ขอบคุณครับ เพิ่นว่าเป็นถนนเส้นเดียวท่านผู้ชมเป็นถนนเส้นเดียวที่ยังบ่ทันได้นำหมู่ว่าซั่น อาจจะหมู่บ้านอื่นได้ไปก่อนแล้วเนาะ อ้าวบ่าวโบก็มาฮอดบ้านแล้วเดี๋ยวบ่าวโบก็สิ ออกไปเบิ่งข้างนอกอีกพี่น้อง หมู่ที่7ตำบลกู่สวนแตง จังหวัดบุรีรัมย์ท่านผู้ชมอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับตอนนี้บ่าวโบ้ก็ ผ่านมาเห็นนะท่านผู้ชมผ่านมาเห็นถนนที่ ไม่ค่อยดีนะครับถนนที่ยังไม่ได้ทำการ ลาดยางอาจจะทำการลาดยางมาแล้วนะครับแต่ว่าถนนมีการชำรุดนะครับบ่าวโบ้ก็ มีเพื่อนๆก็อยากจะให้บ่าวโบ้รีวิวให้เห็นหน่อยว่าถนนไหนที่เป็นดินถนนไหนที่เป็นลูกรังนะครับอย่าถ่ายแต่ถนนดีๆมามากนักเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้นี่ก็ได้เจอกับชาวบ้านนะครับท่านก็บอกว่า รองงบประมาณอยู่นะครับน่าจะได้ปีหน้านะครับ อยากให้ท่านผู้ชม ก็อดใจรอนิดนึงนะครับหรือว่าชาวบ้านนะครับได้แน่นะครับ ดูจากถนนมันก็ ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับมันก็เห็นเป็นรอยแตกหักนะครับ อันนี้คือถนนนะครับที่บ่าวโบ้ถ่ายให้ดูนะครับ ที่ลาดยางไปแล้วมันมีการชำรุดแตกหักนะครับ เอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านไหนคิดว่าคลิปของบาโบมีประโยชน์นะพี่น้องนอกก็ให้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องนะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บาโบอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะท่านผู้ชมสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบนะพี่น้องเนาะมื้อนี้บาโบมารีวิวถนนที่เป็น ดินเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าถนนที่บ่ค่อยดีให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามี FC เพิ่นขอมาเนาะพี่น้องเนาะถนนนี้เป็นถนนบ้านโคกจิกน้อยท่านผู้ชม ตำบลกู่สวนแตง จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองสำหรับคลิปนี้บ่าวโบก็จะขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับสบายดี ฝากทุกท่านดูแลพี่น้องเพิ่นเด้อเพิ่นก็อาจจะทานงบประมาณมาเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้เพิ่นได้ใช้ถนนหนทางดีๆเนาะอันนี้ฝนบ่ทันตกถ้าฝนตกอาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อมีน้ำขังเนาะพี่น้อง บ่าวโบก็ด้วยความหวังดีเนาะพี่น้องเห็นแล้วก็อยากให้ ทุกท่านที่เพิ่นรับผิดชอบมาเบิ่งแย่งพี่น้องแน่เนาะพี่น้องเนาะ ถนนก็ถือว่า บ่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบเชื่อว่าหน่วยงานเพิ่นอาจจะเตรียมการเดือนหน้านี่ก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อาจจะงบประมาณยังบ่ทันมาเนาะพี่น้อง บ้านโคกจิกน้อยหมู่ที่ 7 ตำบลกู่สวนแตง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ท่านผู้ชม